สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจ เอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเป็นเรื่องเป็นข่าวเป็นเรื่องที่ติดตามข่าวกันมาก็จัดกันได้อีกคู่ค่ะพี่น้องค่ะในกรณียูทูบเบอร์สายอวยข้างกายนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะคนที่สายอวยอาจจะข้างกายหรือไม่ข้างกายก็ ถือว่าเป็นช่องที่ก่อนหน้านั้นก็ข้างกายนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นวงแหวนรอบนอกอีกคนหนึ่งก็เป็นข้างกายอย่างนี้แล้วกันเป็นคู่กรณี จัดไปค่ะพี่น้องขาของขึ้นตามที่รู้กันจัดไปของขึ้น ใครของขึ้นใครต้องจัดไปอย่างที่ว่านะคะพี่น้องขาจัดไปของขึ้นอีกคู่ยูทูบเบอร์สายอวยถึงกับสั่งลบคลิปเลยทีเดียวไอ้ยะนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือฉายาใครเนาะคำว่าไอ้ยะนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะคือเรื่องของเรื่องวันนี้มันมีข่าวล่าสุดออกมามีข่าวทั้งสองฝ่ายล่ะค่ะพี่น้องค่ะมีการโต้ตอบกันไประหว่างถือว่าเป็นยูทูบเบอร์สายอวยอย่างนี้แล้วกันมีการตอบโต้กันในส่วนของมีการเข้าใจผิดหรือเปล่าเราไม่รู้แต่มาดามหน่อยมองว่าอาจจะมีการตีความหมายหรือเข้าใจผิดหรืออะไรอย่างไรเราไม่รู้คือเรื่องของเรื่องก็คือช่องแสนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะช่องแสก็รู้อยู่แล้วว่าช่องแสอย่างนี้แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะพูดเพี้ยนนิดนึงอ่ะนะคะช่องแสนี่ก็จะเป็นหลายช่องที่ตั้งชื่อขึ้นมาว่าจะเป็นแสสี่แสสี่อย่างที่ว่าหรือไม่ก็แสยันเงาหรือจะเป็นช่องอะไรต่างๆที่สี่ช่องห้าช่องอย่างที่ว่าขึ้นมานั่นแหละค่ะพี่น้องคะมีคู่กรณีกัดกันอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะจะว่ากัดกันไหมมันก็ไม่เชิงกับร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คนหลังเนี่ยก็คืออ่าอ่าเจ้าของช่องที่ออสออสนั่นแหละค่ะพี่น้องคะก็มีการของขึ้นอย่างที่แซสี่เล่านั่นแหละค่ะพี่น้องคะเรื่องของเรื่องก็มีประมาณว่าช่องออสออสเนี่ยจะลากกอกก็มีการทำการไลฟ์สดแล้วมีการทำโค้งตะเพียออกมาก็กลายเป็นคลิปนั่นแหละค่ะพี่น้องคะมีการไลฟ์สดแล้วก็บอกกล่าวประมาณว่าอธิบายความในใจว่าจะลากกอกไปแล้วนะแล้วก็ประกาศขาย ที่ขายทางขายบ้านประมาณนั้นเห็นบอกว่าจะออกไป โดยที่ลองดูซิว่าอันนี้มาดามเหรอก็เป็นคนติดตามอยู่เหมือนกันนะคะพี่น้องขาเขาอธิบายช่องออสออสนี่แหละค่ะพี่น้องขาก็มีการอธิบายบอกว่าลองดูซิถ้าฉันไม่อยู่ในกกอกฉันไม่เกาะติดอยู่ที่กกอกแล้วฉันกลับบ้านฉันแล้วจะมีคนติดตามฉันไหมก็เล่าถึงว่าโอเคพอมากกอกแล้วก็มีคนผู้คนติดตามมีคนกด subscribe นั่นแหละค่ะพี่น้องคะนั่นคือที่มาที่ไปแล้วก็อธิบายบอกว่าต่อไปนี้ก็รอดูนะถ้าฉันออกจากกกอกแล้วฉันจะไปทำคอนเทนต์อย่างอื่นอะไรอย่างไร ลองดูว่าจะมีคนติดตามไหมนั่นแหละค่ะพี่น้องคะก็ยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นช่องอื่นที่เขาออกไปลุงป้าก็มีการส่งค่ารงค่ารถนั่นคือสิ่งที่เขาอธิบายไว้ในการไลฟ์สดครั้งรอบแรกก่อนที่จะเกิดเรื่องนะคะพี่น้องคะหลังจากนั้นช่องแสสี่เนี่ยก็เอามาลงก็อย่างที่บอกนะคะพี่น้องค่ะช่องแสเนี่ยเป็นของใครใครๆก็รู้นะคะพี่น้องคะแต่โอเคมาดามหน่อยมองว่าในการที่เขามีปัญหากันเนี่ยอาจจะเป็นการถือว่าอ่ามันไม่ใช่ความผิดของแสแล้วกันมาดามหน่อยมองอย่างนี้ค่ะพี่น้องคะมันไม่ใช่ความผิดของแสของช่องแสนะคะเพราะว่าอาชีพของเขาก็แสอย่างที่ว่าเขาหยิบคนโน้นคนนี้มาแล้วก็มาตัดมาต่อมาอ่าทำแอคคงเอ็กโคทำเปรียบอ่าอ่าทำอ่าหน้าตาทำเสียงใส่ที่มันเพี้ยนไปนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่ก็ฟังแล้วก็รู้ว่าใครพูดถึงใครอย่างที่ว่าเหตุการณ์นี้เขาก็เอาของสายออสเนี่ยมาแส บอกว่าจะลากกอกยูทูบเบอร์จะลากกอกอีกคนแล้วประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องขาแล้วก็ไปเล่าถึงในส่วนของบอกว่าที่จะไปก็เป็นเล่าเปรียบเทียบว่าไปแล้วก็จะลงหงลงเหวหรือไม่ก็ตกตกหลุมเหมือนคนอื่นเหมือนคนที่ ชื่อลุงลุงเลิงเลิงที่บอกว่าลาไปแล้วแล้วอาจจะนู่นนี่อะไรก็เปรียบเทียบไปประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องขานั่นคือคำเปรียบเทียบแต่ดูในเนื้อหาแล้วก็ไม่ได้ไปพูดถึงช่องออสในเสียงที่ไม่ดีอย่างที่ว่าเพียงแต่เขาก็แค่ พูดเปรียบเปรยประมาณนั้นแล้วก็พอเขาได้ยินตรงนั้นแล้วก็แต่ก็ตัดภาพตัดภาพขึ้นหน้าจอไปแขวนนั่นแหละค่ะพี่น้องขาหลังจากนั้นแล้วช่องออสเองเนี่ยก็เห็นข่าวนี้ค่ะพี่น้องขาก็มีการสั่งลบคลิปแล้วก็มีการทำการ ขึ้นไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งนะคะแต่ถ้าถ้าพูดถึงถ้าคนที่ติดตาม เกี่ยวกับสถานการณ์สี่กออยู่ก็คงจะดูดูได้เห็นแล้วล่ะค่ะพี่น้องขาว่า ซ่องแสแต่มันก็แสก็มีหลายช่องอย่างที่ว่าแล้วเจ้าของคนที่เป็นแสในเสียงนั้นก็น่าจะรู้ว่าเป็นใครนะคะพี่น้องขาก็มี การพูดพาดพิงส่วนช่องออสเนี่ยก็ออกมาโต้อีกรอบสองก็บอกว่าให้สั่งให้ลบคลิปเดียวนี้ก็ถือว่าด่าก็ถือว่าโมโหแล้วกันมาดามหนอมองอย่างนี้ค่ะพี่น้องขาว่าซ่องแสนี่จริงๆแล้วในในเฉพาะในในเหตุการณ์นี้นะพี่น้องนะเฉพาะเหตุการณ์นี้นะเฉพาะเหตุการณ์นี้เขาไม่ผิดหรอกค่ะเพราะว่าเขาก็คือเป็นหน้าที่แส แสเอาอะไรของมาเขาก็มาแสนั่นแหละค่ะพี่น้องขาแต่เจ้านี้เจ้าออสนี่ก็คงจะไม่พอใจอะไรไงก็คือสั่งลบคนลบคลิปก็มีการสั่งไปบอกว่าให้มึงไปทำนู่นไปทำของแตร่แตร่ว่างั้นเออมึงไปทำนู่นมาทำของกูทำไมเพราะกูนี่ก็เป็นลิขสิทธิ์เอ้ยไม่ใช่ ช่องของฉันนี่ฉันก็ทำในส่วนตัวของฉันเฮ้ยแต่จะพูดตามจริงจะพูดแบบนั้นก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าอะไรครับพี่น้องค่ะเพราะว่าการที่ ลงในสื่อสาธารณะเนี่ย ผู้คนก็ได้ยินทั่วบ้านทั่วโลกยิ่งคนที่ติดตามสถานการณ์สี่กอว่าใครพูดเรื่องอะไรเนี่ยมันก็รู้ก็เห็นกันทุกที่ทุกทางนั่นแหละค่ะพี่น้องคะจะไปห้ามบอกว่าไม่ให้ใครพูดถึงไม่ให้คอมเมนต์ไม่ได้เรื่องของเรื่องก็คือพอหลังจากที่แสเอาไปลงก็น่าจะเป็น เอฟ ซี แสนั่นแหละค่ะพี่น้องคะก็มาคอมเมนต์ดูด่าว่าทอเขาในทางที่เสียหายนั่นแหละค่ะก็คือคอมเมนต์นั่นแหละค่ะพี่น้องคะทาง เอฟ ซี ของแสมาคอมเมนต์ออสนั่นแหละค่ะในส่วนที่ไม่ดีก็เห็นบอกว่า สองร้อยเก้าสิบกว่าคอมเมนต์ก็ด่าออสอย่างเดียวทำให้ออสเสียหายนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่มาดามหน่อยมองว่าแสเขาไม่ผิดหรอกค่ะเพราะว่าเหตุการณ์นี้อันนี้คือเฉพาะเรื่องนี้นะพี่น้องนะเพราะว่าการที่คุณจะเอาอะไรลงไปมันก็ย่อมมีคนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายใดก็ตามเขามีการคอมเมนต์ด่าทออยู่แล้วในส่วนที่ที่ด่าทอนี้คือเขาไม่พอใจเขาไม่ถูกใจเขาสาปแช่งนั่นละมั้งประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็ส่วนมากก็มีการด่าทอสาปแช่งกันนั่นแหละถ้าจะพูดตามความเป็นจริงแต่จะไปห้ามใครไม่ได้แต่พอ เอฟ ซี มีการเม้นในสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็จะไปบอกว่าคนที่เป็นเจ้าของคลิปคนที่เป็นเจ้าของช่องอ่ามึงไม่ดีอะไรอย่างไรมันเป็นโทษแบบนั้นไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะมันต้องยอมรับให้ได้ว่าในสื่อสาธารณะอย่างที่ตัวเองเอาอะไรลงไปมันก็ต้องมีคนเห็นด้วยเห็นต่างอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้าจะไปบอกว่าไปด่าทุกคอมเมนต์ในส่วนที่เขาด่าโอเคถ้าเขามาด่าในช่องตัวเองก็หยิบยกมาแล้วก็เอามาขึ้นด่าเหมือนมาดามหน่อยนี่มันก็ทำได้เหมือนกันแต่ถ้าจะบอกว่าคนของมึงมึงเอาคลิปกูไปไปตัดตอนคลิปกูไปลงเอากูไปแขวนแล้วคนของมึงด่ากูเนี่ยมึงลบคลิปเดี๋ยวนี้อะไรอย่างไรแล้วก็ไปด่าแสอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมาดามเราก็ไม่เห็นด้วยนะคะว่าเป็นแบบนั้นจริงๆเราก็มาดูกันอีกค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็แสเองก็มาออก ช่องแสเองนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะก็มาออก จัดไปของขึ้นอะไรใครคือขึ้นอะไรยังไงก็ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะมีการตอบโต้ของ ออสนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็รอดูว่ามวยคู่นี้จะไปอะไรถึงไหนอะไรยังไงมีการสั่งหรือยังแต่มาดามหน่อยก็ยังยังยังไม่ได้เช็คว่าหลังจากที่มีการโต้ตอบของ ออสเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีการลบคงลบคลิปไหมแต่อย่าลืมว่าซ่องแสเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของซ่องจริงๆก็อย่างที่เรารู้กันนะคะพี่น้องคะก็เปิดไม่ต่ำกว่าห้าหกช่องเลยไม่ต่ำกว่าห้าหกช่องเลยมันจะไปสั่งลบอะไรยังไงเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะพี่น้องคะฉะนั้นก็คือในสิ่งที่มีการขู่มีการว่ากันนี่ก็รอดูว่าสิ่งที่แสจะทำจะทำตามขู่หรือเปล่าก็รอดูค่ะพี่น้องคะบอกว่าสั่งลบคลิปเดี๋ยวนี้นะลบคลิปเดี๋ยวนี้นะคะ ลบคลิปเดี๋ยวนี้ว่างั้นนะคะพี่น้องคะนั่นคือสิ่งที่เราติดตามโอเคเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูว่าคู่นี้จะเป็นมวยจัดอีกรอบหนึ่งถูกคู่หรือเปล่ารอดูค่ะพี่น้องคะโอเคคนที่เป็นคนที่เป็นเจ้าสัวก็ลำบากใจนิดนึงหน่อยนะคะไม่ว่าวงแหวนรอบนอกรอบใน กัดกันแบบนี้อย่างว่าล่ะค่ะพี่น้องคะโอเคก็รอดูว่าไผเป็นไผล่ะค่ะพี่น้องคะจัดไปใครของขึ้นนั่นแหละค่ะพี่น้องคะโอเคเห็นข่าวแล้วก็เลยหยิบยกมาถือว่าเอามาขยายแล้วกันขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจนะคะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ